สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะฮึบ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 
ไปไหนมา ฮะ โอ้โห
ไปจ็อกกิ้งมา
ฟิตมากเลย
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันดีสดชื่นมากเหมาะกับการออกกำลังกาย
เออ ใช่แล้ว ให้คุณผู้ชมเดาดีกว่าว่าเราอยู่ที่ไหนกัน เดาไม่ออกแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าแต่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะสองชั่วโมงกว่าๆเองเนาะ
โอ้ ยากไปยากไป ใช่ค่ะขับมาแค่สองชั่วโมงเองตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
รีสอร์ทที่สวยขนาดนี้แล้วมีบรรยากาศให้เราวิ่งนะคะ แล้วก็อยู่ที่ River Square Village ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนอื่นต้องออกตัวคุณผู้ชมก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเป็นคนสวย แค่ยังไม่ได้แต่งหน้าแค่นั้นเอง
ไม่ความจริงตื่นมาวิ่งไงแล้วคือพี่ตุ๊กอะตื่นมาวิ่งทุกวันอยู่แล้ว พวกเราก็เลยตื่นมาวิ่งเป็นเพื่อน
น่ารักมากแต่ได้ข่าวว่าคุณแม่แอมแวะวิ่งอยู่แล้วนะ
เพราะว่าอากาศดีมากจริงๆนะคะ วิ่งตอนปกติหนูไม่ได้วิ่งเช้าขนาดนี้ค่ะพี่ตุ๊กค่ะแต่ก็
มันเช้าไปค่ะ
ใช่ค่ะ แต่พอเวลามาต่างจังหวัดเนี่ยก็จะตื่นมาวิ่งเช้าเหมือนกัน เพราะว่าจะได้บรรยากาศดีๆ แล้วพอเรียกว่าอะไรอะถ้าเราตื่นเช้าอะพี่ตุ๊กวันนั้นมันจะยาวขึ้นอะเราจะทำอะไรได้มากขึ้นเนาะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เคยพูดเอาไว้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วการวิ่งอะคือการออกกำลังกาย แต่ว่า
ใช่
เรื่องราวแล้วก็ความสวยงามข้างทางเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสที่ดีของวันนี้นะคะ
ดูดีจัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
<laughs>
MOM CLUB เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เรายังอยู่ในรายการ MOM CLUB เหมือนเดิมแค่ออกนอกสถานที่ค่ะ รายการนี้จะเป็นพื้นที่ของคุณแม่ทั่วประเทศนะคะรวมไปถึงทุกคนในครอบครัวเลยเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ไอเดีย เพื่อสร้างคุณค่าแห่งรักแท้กันเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พบกันเป็นประจำก็คือ หนึ่งทุ่มตรงถึง สองทุ่มนะคะ
ค่ะ
ช่อง MCOT Family 14 เคเบิลและดาวเทียมที่ช่อง ยี่สิบสี่ นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ พอพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีทุกคนก็จะนึกถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนาะ
อืม
เพราะว่าเราได้เรียนมาด้วย ตอนเด็กๆก็ต้องมาเนาะจังหวัดกาญเนี่ยเพื่อมา
อืม ดูสะพา
เออตามรอยที่เราเคยเรียนมาในหนังสือนะคะพี่ตุ๊กขา
น
แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาในรูปแบบของครอบครัว แล้วก็ต้องบอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้มีแค่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเท่านั้น สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าสนใจมาก แล้วยังมีบ่อน้ำพุร้อน
อุ้ย
คือพอพอทุกคนได้ยินนะก็จะนึกถึงเหนือเลย หรือไม่ก็ไปญี่ปุ่นเลยนะคะที่นี่เขามีออนเซ็น
อ่าอ่า
แล้วออนเซ็นไม่ธรรมดาด้วยนะพี่ตุ๊ก มีถึง สิบห้าบ่อ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวที่เราจะอยู่ที่กาญจนบุรี เราจะอยู่ที่นี่สามวันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเต็มอิ่มแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าเอาแค่วันนี้ก่อน รายการมีอะไรบ้างไปชมไฮไลท์กันค่ะ
ไปเลยค่ะ
MOM Club.
ในช่วง Mom's Room วันนี้ พบกับคุณแอนนี่ Working Mom คนเก่ง กับการจัดสรรเวลาในการเลี้ยงลูก และการเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยของลูก Mom Care กับคำถามที่ว่า ถ้าลูกอายุ สาม ปี แปด เดือน มีอาการชักในทุกครั้งที่มีไข้สูง ถ้าลูกเกิดอาการแบบนี้ แม่ควรจะปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือช่วยเหลือลูกก่อนนำไปพบแพทย์ได้อย่างไรบ้างครับ สัมผัสกับธรรมชาติสองน้ำเมืองกาญ บำบัดร่างกายด้วยน้ำแร่ร้อน จะสดชื่นขนาดไหน ติดตามได้ใน Mom's Beauty ครับ และปิดท้ายด้วย Mom Share วันนี้คุณแม่ออนจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ สนับสนุนช่วง Mom's Room โดย เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักจากสสส.
Mom's room.
ช่วง Mom's Room ในวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะ เป็น working woman ค่ะ
ใช
เป็นผู้หญิง่ทำงานไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูแลลูกทั้งสองคนไปด้วยทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย โอ้โห ไม่รู้จัดสรรบริหารเวลายังไงเนาะ
เราต้องถามเคล็ดลับเนาะในเรื่องการจัดสรรบริหารเวลานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้รายการ MOM CLUB ของเรานะคะ ต้องขอต้อนรับค่ะ คุณแอนนี่เจียนจิตเลิศค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ะ สวัส่ดีค่ะ
โอ้ยก่อนอื่นเลยด้วยความตื่นเต้นมากต้องขอบพระคุณจริง ๆนะคะสำหรับดูแล MOM CLUB นะคะ พิธีกรครอบครัวนะคะทุกคนมีลูกมีสามี
ใช่แล้ว
และทีมงานทั้งหมดนะคะ ด้วยที่พักน่ารักน่ารักแบบนี้ จะบอกว่าที่ปกติเนี่ยก็แน่นมากโดยเฉพาะคืนนี้ก็แขกเต็มเลย
ค่ะ
นี่เมื่อเช้าลงอินสตาแกรมไปทุกคนเข้ามาเขียนเลยว่าแบบชอบที่นี่มากมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอากาศดี
อืมเคยมีคนมาบ่อยนะคะที่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
River Care Village เน
ขอบคุณ
ใช่ค่ะ
าะนะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเลยว่านอกจากที่คุณแอนนี่บริหารที่ที่นี่แล้วนะคะ ยังมีธุรกิจอย่างอื่นอีกไหมคะ หรือว่าทำงานอะไรบ้างเอ่ยค่ะ
หน้าที่การงาน
ค่ะ ก็ของที่บ้านนะคะ เราคืออันนี้ทำงานที่บ้านนะนะคะ
ค่ะ
ที่บ้านเราก็มีโรงแรมที่เมืองกาญอยู่สองแห่งนะคะ คือที่นี่คือที่ River Kwai Village
River Kwai Village
อีกที่หนึ่งก็ River Kwai Villa นะคะ อยู่ที่ตัวเมือง
อืม ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ อยู่ในตัวเมืองก็คือจะไม่ริมน้ำแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็ริมน้ำเหมือนกันค่ะจะเป็นริมน้ำแต่ไปอยู่ใน
อ๋อ
อืม
ช่วงอำเภอเมืองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีธุรกิจที่ที่บ้านก็จะมีสปาอีกสามร้านในในกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อ บอกเลยค่ะเดี๋ยวเผื่อไป
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยเป็นลูกค้า
ก็มีที่ชื่ออินดาราสปานะคะ Seven Sense Spa แล้วก็สีดาราสปาค่ะ
อ๋อโอเคก็เป็นชื่อที่คุ้นๆหมดเลยใช่
อืมชื่อคุ้นๆหมดเลยเนาะ เนาะพี่ตัวเขาชอบสปานะคะปกต
ค่ะ ราคาหลังก็เชิ
ใช่สบายมัน
ิ
ญค่ะ
เป็นการผ่อนคลายของคนเป็นแม่เนาะ
ของคุณแม่ใช่แล้วค่ะคุณแม่
โอ้โหนี่ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนแล้วต้องดูแลเยอะมากนี่สี่ห้าอย่างเนี่ย
แล้วสองจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเดินทางระหว่างสองจังหวัดยังไงบ้างอะคะ
คือแต่ก่อนเนี่ยสมัยตอนยังไม่มีครอบครัวเราก็ยังมาที่เมืองกาญบ่อยมากนะคะอาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยแต่ตั้งแต่มีครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่กรุงเทพก็จะอาศัยเวลาว่างถ้าลูกหยุดเทอมอย่างเงี้ยเราก็จะมาบ้างเพื่อจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ลูกๆโชคดีเนาะแบบเสาร์
ดี
ค่ะ
อาทิตย์ได้มีที่พักผ่อนแบบนี้คืออากาศดีมากจริง
จริง มาก สวยด้วย
เราต้องตื่นไปวิ่งกันเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่น้องแอมตื่นไปวิ่ง
ใช่นี่
คุณแม
ตอนเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะคนนี้คนนี้เขาต้องวิ่งทุกเช้า
่ ใช่ อากาศดีจริงๆ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าเป็นการวิ่งที่เป็นโบนัส
คุณแอนนี่ก็ไปวิ่งเหมือนกัน
ค่ะลูกๆขอวิ่งค่ะก็ไปวิ่งแต่เช้าเลยอะค่ะ
คุณแม่ขยันมาก
ค่ะ
ค่ะลูกๆเป็นเด็กค่อนข้าง
อืม
active อะค่ะ
active
มีสองคนใช่ไหมคะกี่ขวบกันบ้างแล้วคะ
มีสองคนค่ะ ก็คนโตเป็นผู้หญิงเจ็ดขวบอะค่ะคนเล็กก็ผู้ชายห้าขวบค่ะ
ค่ะ อืมพี่สาวอ๋อใกล้ๆกันเลยเนาะ
คล้ายๆบ้านพี่ตุ๊กเลย
อืม
เจ็ดกับห้าเออแล้วเป็นหญิงกับชาย
สองขวบสองสองปีนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ตอนงั้นย้อนกลับไปพอพูดถึงลูกแล้วย้อนกลับไปตอนตั้งท้องนิดนึงค่ะยัง
อืมอืมอืม
ค่ะ
จำได้ไหมคะว่าแพ้ท้องหรือเปล่าหรือว่าเรามีอะไรที่แบบชอบเป็นพิเศษในช่วงระหว่างนั้นนะคะ
จะบอกว่าโชคดีมากที่ตอนตั้งท้องเนี่ยไม่แพ้เลยไม่ค่อยแพ้ดีกว่าแพ้น้อยมากถ้าเทียบกับคนอื่นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก็ทุกอย่างก็ราบรื่นดี
ดีจน
ค่ะ
ค่ะจนคลอดใช่ค่ะก็
คลอด
โชคดีเนาะ
โชคดี
ไม่แพ้
อืม
ใช่ถือว่า
อะ
ถือว่าโชคดี
โชคดี ถ้าไม่แพ้ขนาดนี้ทำไมไม่มีอีกคะ <laughs> อยากมีไหมเพราะว่าคนเล็กก็ห้าอ่ะเผื่อจะอยากมีอีกสักท่านหนึ่ง
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
กำลังดีใช่ไหมคะเพราะเข้าสู่โหมดทำงานแล้วเนอะเพราะเจ็ดขวบกับห้าขวบก็ค่อนข้างดูแลตัวเองได้ละ
แค่นี้กำลังดีชายหญิงใช่ ค่ะ
พ้นวัยเด็กอ่อนวัยให้นมแบบแอร์แอมไปละ
ใช
ใช่
อื่ ม
ยังจำ moment ครั้งแรกที่เราได้เจอเขาได้ไหมคะ
ก็ตื่นเต้นมากนะคะก็ไม่คิดว่าเนอะเราจะมีสักคนเป็นของเราเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่สองกับคนแรกความรู้สึกแตกต่างกันไหมอย่างอย่างหลายๆแขกหลายคนที่เราสัมภาษณ์พี่ตุ๊กก็
อืม
ค่ะ
เหมือนกันค่ะพอคนที่สองก็จะแบบไม่ค่อยเห่อะเท่าคนแรกแล้ว
ไม่ค่อยเห่อไม่ค่อยตื่นเต้น
ถามจริงๆว่าเห่อะไหมก็ไม่ค่อยเห่อะนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นผู้ชายนะ
อ่ะอีกอารมณ์หนึ่ง
มันก็อีกอารมณ์หนึ่งใช่
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะแต่คนแรกนี่มันเหมือนแบบจริงๆตุ๊กจำความรู้สึกนี้ได้เฮ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าของนะแต่รู้สึกว่าอุ้ยได้ครอบครองเป็นของตัวเองเลยเหรอนี่เบบีของเราเหรอความรู้สึกนั้นใช่ไหม
ใช่
ช่วงระหว่างนี้ด้วยช่วงเตรียมตัวเนาะที่ตอนตั้งท้องแล้วเรามีการเตรียมตัวหาข้อมูลยังไงบ้างคะในฐานะที่แบบในมุมมองของนักบริหาร
คะ อืม
ก็ก็เริ่มมีอินเทอร์เน็ตนะคะก็ทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทั้งอ่านหนังสือซะส่วนใหญ่นะอ่านหนังสือรักลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัย
ค่ะ อื
อืม
นั้นก็จะนิยม
ม
นิตยสารต่าง
นิตยสารใช่
นิตยสารเยอะเนาะให้มีหลากหลายให้
ค่ะ
ๆอ่า
เราได้หาข้อมูลเราว่าชอบหาจากทางไหนมากที่สุดนะคะ
จริงๆถามว่าช่วงทำงานเนี้ยเราก็อินเทอร์เน็ตก็สะดวกอะนะคะเพราะมีเวลาว่างแบบเหมือนเบรกทานข้าวนิดนึงอะอินเทอร์เน็ตสักนิดนึง
ช่วงระหว่างนู้น ค่ะ
แวบเข้าไป
ก็เอาแบบค่ะก็เพื่อประมาณนั้น
อื
ง่ายที่สุด
อืม
มอ่ะจนมาถึงน้องคลอดออกมาตั้งท้องราบรื่นคลอดก็ปกติน้ำหนักดีสุขภาพดีทั้งสองคน
ค่ะ ค่ะสุขภาพดี
โชคดีนะคะแต่ละคนอายุเท่าไหร่บ้างเรียนชั้นไหนแล้วคะเอออายุเท่าไหร่ถามไปแล้วเนอะเออชื่อค่ะ
ก็ ค่ะ ชื่ออ๋อคนโตชื่อเด็กหญิงเอนิสาค่ะ
ค่ะอันนี้ก็มาจากชื่อของคุณแม่ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆไม่ไม่ได้เชิงเท่าไหร่แต่ชื่อเล่นเนี่ยมาจากคุณแม่กับคุณพ่อเพราะว่าตั้งใจว่าอ่าชื่อปันนา
เอนิสา ค่ะ
คุณพ่อชื่อปัญจะก็ผสมกับแอนนี่มันก็เลยผสมไปผสมมากลายเป็นปันนา
อ๋
อันนี้คือชื่อชื่อ
ชื่อ
อ
เล่นชื่อปันน
เล่น ค่ะ
เพราะเพราะ
า
เป็นความตั้งใจ
ค่ะ
ชื่อจริงก็เพอเนาะแอนนิสาใช่ไหม
เอนิสาค่ะ
พี่สาวพอความหมายล่ะคะ
คะ
เอ่อรู้สึกตอนนั้นจะดูภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นคำเป็นเพื่อนที่ดีเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม
ใช่แอนิสาค่ะ
คะ แล้วก็เขียนทับศัพท์เป็นเอนนิสา
เอนิสา
แล้วคนคนน้องล่ะคะชื่อ
อ่ะ
คนน้องชื่อชื่อจริงชื่อนภัสชื่อเล่นชื่อปุณอันนี้อาจจะไม่เห่อะมากเลยไม่ได้
อะไรเอ่ย ค่ะ
ให้คล้องกัน
คิดมากใช่ให้คล้องกันใกล้เคียงกันมากกว่า
แต่ก็เพราะเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อปุณนะ
อืมใช
นภัสคือ่
ค่ะใช่ไหม
ดีป่ะคะแปลว่าอะไรนะคะ
นี่นภัสแปลว่าดีใช
แปลว่าดี่นะภัทระ
ค่ะ
อันนี้เขาเป็นเซียนเซียนชื่อเออเซียนภาษาไทยเขาจะเวลาแขกรับเชิญบอกชื่อมาเขาจะรู้ความหมาย
อืม เขียนภาษาไทย อยากรู้ความหมาย
ความ
หมด
โอ้ชอบมันเพราะนะภาษาไทย
แล้วอย่างนี้สองคนเขาแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ถามว่าเหมือนกันก็คงไม่เหมือนกันนะคะถึงแม้เราจะเลี้ยงให้เหมือนกันแต่คนโตเนี่ยออกจะห้าวๆ
ค่ะ อืม
เป็นผู้หญิงอ๋อ
เป็นผู้หญิงแต่ห้าวมากจะลุยๆ active อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วน
เพราะเห็นคุณแม่ว่าคุณแม่ก็ดูแบบเป็นแบบลุคแบบ working woman เท่ๆนะคะ
แต่แต่แต่นิ่งนะแต่แต่หวานดูเป็นดีดูเป็นกุลสตรีแต่น้องจะ active เพราะเห็นเมื่อเช้าตอนแต่งหน้าบอกว่าน้องแบบจะไม่ชอบหยุดเลย
น้องจะ active มาก ค่ะ จะไม่อยู่นิ่งส่วนคุณผู้ชายก็จะแบบซนตามสไตล์เด็กผู้ชาย
ค่ะ อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาอย่างเหมือนของแอมอะค่ะแอมแอมกับน้องชายจะห่างกันสามปีไงเราก็จะมีแบบทะเลาะกันบ้าง
อ่า เออแต่คล้ายกันนะเพราะเป็นแนวผู้หญิงที่ไม่แอมก็เป็นแนวไม่หวาน
ใช่ผู้หญิงห้าวๆเหมือนกัน
ค่ะ
เออ
แล้วน้องก็จะแบบเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันค่ะอย่างนี้เรา
นี่ยังตีกันถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
เขาทะเออเขาเขาทะเลาะกันบ้างไหมคะสองคนนะคะ
ก็ทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องแย่งกันไปแย่งของกันไปกันมาใช่
เด็กมันมีแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆนะ
อืมอืม
แต่เทคนิคคุณแม่นี่สิเผื่อจะแชร์ให้แฟนๆ
ใช
MOM CLUB ปราบยังไงคะมันจะเป็นแนวแบบทะเลาะกันแย่งของบ้างอิจฉาอย่างนี้มีไหมคะ
่ อืม
อิจฉาจะไม่นิดนึงค่ะแต่ส่วนใหญ่จะแย่งของกัน
อืมอย่างเงี้ยค่ะมีเทคนิคยังไงคะคุณแม่แอนนี่
ค่ะ
ก็ปกติถ้าเขาทะเลาะกันเนี่ยเราก็จะต้องจริงๆจะบอกว่าเหมือนเหมือนกึ่งต้องดูว่าใครผิดก่อนใช่ไหมคะเราก็จะดูว่าใครผิดก่อนก็จะเรียกคนนั้นมาทำโทษก่อน
อืมค่ะ อืม
แล้วก็ต้องอธิบายจริงๆเราต้องอธิบายให้ทั้งสองคนฟังว่าทำไมคนนี้ถึงโดนทำโทษ
อืม
ค่ะ
ด้วยสาเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมวิธีวิธีการทำโทษอยากอยากทราบอ่าได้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 
อุ้ยงั้นขอถามเลย ใช่เดี๋ยวดิเดี๋ยวเพิ่งขอถามถ้าอยากรู้บางทีตุ๊กไม่รู้ว่าใครผิดก่อนดูไม่ทันจริงๆ
ค่ะเออเออ
ค่ะ
ก่อนจะไปทำโทษอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะทำยังไง
ค่ะ ถ้าสมมติเราไม่รู้จริงๆบางทีจะบอกว่าทำโทษทั้งสองคนเลยก็มีเพราะว่าอย่างคนเล็กเนี่ยบางทีเราไปถามความจริงเขาก็บอกเขาไม่ได้ทำเขาก็จะทำหน้าเฉยๆเขาบอกเขาไม่ได้
เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
<laughs>
ทำเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเจ๊เจ๊ทำเขาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนี้ซะเยอะบางทีเราก็ต้องตัดใจว่าอ่ะอาจจะต้องยอมลงโทษแต่เราก็ไม่ได้ลงโทษอะไรมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อยากทราบวิธีการลงโทษนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้ที่ใช้อยู่แล้วก็ตอนนี้ยังใช้ดีๆอยู่คือห้ามลูกเล่นของเล่นเฉพาะอย่างไปเลย
ค่ะ
อดใช่
อืม
เจ็ดวัน
ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่วันนะคะ
อ๋อเจ็ดวัน
เจ็ดวันค่ะ
อ๋อเจ็ดวันตัวว่าสำหรับเด็กใช้ได้เลยก็ได้น่าจะเข็ดนะคะได้ผลไหมคะ
นะ ค่ะ ก็ก็เข็ดบ้างค่ะก็เราก็เริ่มไปทีละอย่างพอเริ่มไปถึงสิบห้าเจ็ดวันแล้วก็บวกอีกเจ็ดแล้วก็เป็นสิบสี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มไปเรื่อยๆ
อืมเคยเคยโดนถึงสิบสี่แล้วใช่ไหมคะ
โดนราคาแล้วก็เราก็ไล่ชิ้นโปรดไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมโอ้ยเด็กๆต้องแบบ
ใช่เพราะน่าจะเป็น
ยอมเป็นเด็กดีแน่นอนอ่ะถ้าโดนโดนเลิกเล่นของเล่นอย่างเงี้ย
เนาะ อืมเป็นเป็นเป็นของยังไงอะของเล่นมันเป็นของสำคัญของเด็กวัยนี้
ค่ะ อ่ามาถึงเรื่องเวลาบ้างเพราะว่าคุณแอนนี่เนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างมากเลยนะคะแบ่งเวลายังไงคะในการที่จะดูแลลูกทั้งสองคนซึ่งนิสัยแตกต่างกัน
อืม แล้วงานก็เยอะ
แล้วก็ เพศก็ต่างกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ยังโชคดีที่เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันเพราะฉะนั้นหลังจากเลิกเรียนหรือว่าเวลาไปส่งเราก็จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อื
อ่า
ม ไปรับเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่าส่วนใหญ่จะไปส่งเองค่ะไปรับเองก็โชคดีมีสามีช่วยไปรับคุณย่า
ค่ะ อืม
อุ้ยเขาโอเคทั้งคู่คือ
กับคุณยายช่วยไปรับ
ค่ะ
ค่ะ
เช้าคุณแม่เย็นคุณพ่อยังไงลูกก็ได้เต็มเต็ม
ใช่ ค่ะก็จะได้เต็มๆตรงนั้นเราจะได้ได้คุยจริงๆคือตั้งใจว่าเป็นช่วงเวลาที่เรารถติดอะไรในกรุงเทพเราก็ได้คุยกับลูกว่า
อืม
เออเราทุกวันเป็นยังไงมีนู่นมีนี่เล่ากันฟังทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าเริ่ม
อันนี้ก็คือเรื่องของการแบ่งระหว่างงานกับลูก
อืม
ค่ะ
และแบ่งกันระหว่างสามีภรรยาค่ะนอกจากรับช่วงเช้าช่วงเย็นแล้วแบ่งกันยังไงอีกบ้าง
เอ่อหมายถึงดูแลลูกลูกกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ปัจจุบันเนี้ยสองคนก็จะกิจกรรมชอบชอบเริ่มต่างกันบางทีพี่พี่เองก็ต้องดูลูกผู้หญิงลูกผู้หญิงก็จะพาผู้หญิงไปคุณพ่อก็จะพาลูกชายไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ในบางกิจกรรม
ก็ดีนะบางทีเด็กอ่ะโอเคอยู่กันเป็นครอบครัวเขาได้อยู่กันแล้วแน่ๆแต่วันที่เขาเหมือนได้ไปกับป๊าป๊าแบบสองต่อสองภาษาผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็น่าจะน่า
ค่ะ
อืม
รักดีนะคะ
ค่ะ
โอ้นี่ก็คือความน่ารักของครอบครัว
ใช
ได้เห็นแล้วว่าคนที่ทำธุรกิจถือว่าเป็นธุรกิจใหญ่นะแบบนี้คือต้องเหนื่อยมากเป็นผู้หญิงทำงานขนาดนี้แต่เรื่องครอบครัวคุณแอนนี่ให้มาที่หนึ่งจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งแล้วมาคุย
่ อืม ใช่แล้ว อยากรู้แนวทางแล้วเนาะว่าจะเลี้ยงลูกไปในแนวทางไหนเนาะเผื่อเราใช้ได้บ้างนะคะ
อืม ใช่เอาไปแชร์บ้างทั้งน้องตุ๊กน้องแอมแล้วก็ทาง่คุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ใช ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมา Mom's Room ค่ะ
MOM CLUB.